สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกและ
น้องเมธา
น้องเพทาย อันนี้ Facebook แม่สายไลฟ์สดนะคะ ก็คือวันนี้แม่สายจะกินผัดมาม่ากับน้องเพทาย หลังจากที่ไฟฟ้ามาแล้วใช่ไหม ไฟดับนานไหมลูก
กับน้ำมามีกิ้งกือด้วย
ไม่ใช่กิ้งกือเขาเรียกตะขาบ อืม มีตะขาบออกมาด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ไฟฟ้าดับแล้วตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย แลนออกมาจากกลางบ้านบ่ลูก <laughs> แม่นบ่ มันบ่แม่นกิ้งกือ คือตะขาบมันมีขาเยอะแล้วลูกชายก็บอกว่ามีกิ้งกือตัวเบ้อเร่อเลยอะไรอย่างงี้ สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนี่ย สุวรรณศรีจันแดงหรือเปล่า ใช่ไหม เสียติ่ง <laughs> เห็นแวบๆ เห็นแวบๆมันมีนิ้วโป้อย่างนี้นะคะ
จริง
<laughs> แม่สายคือไฟดับนานมากร้อนมากแล้วแม่สายพากันอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วมันมีตะขาบวิ่งออกจากในบ้านไปข้างหน้าพอดี เพราะพ่ออยู่พอดี ก็เลยจัดการเละไหม เละเลยลูกวิ่งไปไหนกัน ขึ้นโต๊ะ <laughs> หิวยังลูก หนูอันเด็กๆกินข้าวแล้วนะคะทีนี้
หนูปวดท้องจนหนูเกือบหิวแล้ว
หนูปวดท้องจนหนูกับหิวไม่ใช่หนูอิ่มเหรอคะ กินข้าวผัดไปตั้งเยอะอืมกินเยอะหรือเปล่า
หนูปวดตรงเนี้ย หนูปวดตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ น้องบีม พี่บีม
พี่
<laughs> วันนี้พากันกินผัดมาม่าครับ หลังไฟไฟฟ้ามานะรอไฟฟ้าแม่สายไม่ได้กินคนเดียวนอกนั้นเขากินข้าวผัดกันหมดแล้ว
พี่บี
มาเบิงด้วยจ้ะ
ม
ทีนี้แม่สายอีเป็นผู้ดีผู้งามได้บออีไซซ้อนกินนันได้จะคำจ้ะ มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่มอมากินนำกัน
ห้าขวบเหมือนเดิมยังไม่ถึงอะไรเลย
เพทายอ่ะเหรอ ยังไม่หกขวบเลยใช่ไหมโอ้
ใช่
มาเด้อจ้า ผัดมาม่า ร้อนนะลูก หนูไปเอาช้อนกับส้อม ไปเอาส้อมมาไป เอา
นี่ไงส้ม
ส้อมมาเอามาอีกอันนึงดิ มันอีแย่งกัน นี่ให้แม่ใช้มืออีกแล้วหรือ
ไม่ใช่นี่
ก็มันจะแย่งกัน มานะคะพี่บีม เรียกสิ พี่บีมคนสวย กินผัดมาม่าครับ อย่างนี้สิลูก <laughs> ยังอาย แม่สายเป็นไลฟ์สดแทนเนาะวันนี้เนาะ ไม่ได้เข้าไปอัดตรงช่อง YouTube แต่ไม่รู้ว่าจะไปตัดต่อแล้วไปลงช่อง YouTube ได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาเลยนะคะ มาแล้วจ้า กินข้าวแรงนำกันจากโมงจากยามแล้วเฮ้ยอ่ะ หนูเอาอะไร หนูไปเอาส้อมมาอีกอันนึงไปลูก ไปวิ่งไปเอาส้อมมาอีกอันนึง แลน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 ให้ฟ้าว <laughs> น่ากินจังเลย คุณสิริพรสุขี สวัสดีค่ะ มาจ้า มาจ้า ไฟดับตั้งนาน อืม อืมเอาทิชชู่มาด้วยลูก ใช้หน่อย โอ้โห มีชักสีหน้าใส่ เอาคิดว่าอย่ามาเบิด ไม่เป็นไรค่ะ มานั่งกินแล้ว
ไม่เอามาหมด
หาไปวางไว้ ตอนพี่ๆเพื่อนๆกิน ผัดมาม่าครับ อืมเนี่ย ต้องกินอย่างเพทายเนี่ย แบบเขากินได้สะใจเลย <laughs> อร่อยมาก กินข้าวผัดไปแล้วไม่ใช่เหรอลูก เอาเท่าไหร่นะ เอาเยอะมากๆห้าบาทนะ ข้าวผัดใส่หมูสับใช่ไหม แล้วก็ฮอทดอกนะคะ แต่แม่สายแบบอยากได้มาม่าเนาะ อืม อืม
แป๊บเดียวเพิ่มมาเป็นเกือบ
อืม
สิบ ห้าเลย
สวัสดีค่ะ คุณถาวรมาลัย อืม
อืม
อืม <laughs> เจ็บปากก็เจ็บนะคะ ที่ไม่ค่อยกินตำส้มเดี๋ยวนี้ แม่สายเจ็บปากกัดปากเจ้าของกินไปเว้าไปอย่างนี้เนาะ กัดกึบ
หนูไม่อยากให้แม่มีพริกตรงปาก
หืม พี่ๆเพื่อนๆทางบ้านกินข้าวกันหรือยัง เรากินกับน้องไทยๆแล้ว กินพร้อมกันครับ สวัสดีค่ะ คุณหมูขี้วีน
อืม
ชื่อน่ารักไหมลูก ชื่อน่ารักไหม ไม่น่ารักเหรอ ชื่อน่ารักนะลูกหมูขี้วีน
อืม อืม อืม
<laughs> พี่สาวเขาตั้งเหรอ เดี๋ยวพี่สาวไปเปลี่ยนชื่อแน่ๆเลยเนี่ย เพทายไม่ไม่บอกอย่างเงี้ย อืม อืม วันนี้แม่สายใช้ช้อนได้ อืม แฮปปะ ผักไหม เป็นมาม่าผัดฉ่า ผัดใส่ไข่ใส่ฮอทดอก ฮอทดอกไก่ ฮอทดอกไก่น่าน่าจะไก่หนังกรอบนะคะ มาจ้ะ อืม อืม แม่แหวนสวัสดีครับ ข้างบนนั่นน่ะ เห็นแม่แหวนเนาะอืม
ไม่เห็นอ่ะ
อ้าวเหรอ กินด้วยก่อนแม่แหวนบอกอ่ะ มาเลย มาเลย ขับรถมาเลย บอกแม่แหวนเลย
ขับรถมาเลย
เอาทุเรียนมาแลกเลย ผักไหม อืม พี่เพทายเป็นหนุ่มแล้วแม่แหวนบอก เพทายหนูกินทุเรียนไหมแม่ถามหน่อย แม่ลืม อ๋อปกติหนูไม่กินทุเรียนใช่ไหม
ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกิน กินแต่อะไรเงาะอย่างเงี้ยเหรอ แตงโมชอบแตงโมใช่ไหม
อือชอบแตงโมมากที่สุดเลย
อืม ถ้าชอบแตงโมมากที่สุดเดี๋ยวถ้าแม่ซื้อทุเรียนหนูกินแตงโมนะโอเคไหม
อืม
เพื่อจะได้ไม่นอยกันเนาะ สัญญากันเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเนาะ คอมเมนต์ด้วยค่ะ เลี้ยงน้องให้แม่แหวนด้วยนะน้องออกมา ใช่เพราะเพไทยบอกว่าแม่สายหนูอยากได้น้องบอกไม่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงน้องแม่แหวนนะเนาะให้เป็นน้องสาวเนาะ หืม
อืม
อืมกดหัวใจรัวๆสวัสดีค่ะคุณพรประวิทย์ฤทธาพรเทวา
เยี่ยมมาก
ทานด้วยครับมาเลยค่ะ
เป็นผู้ชายนะ
อืมเป็นผู้ชายครับ เพิ่งพักขาเสียงหิวเลยครับมาจ้ามาจ้า บอกว่าอะไรนะ กินก๋วยเตี๋ยวยังเลือกเส้น <laughs> อยากได้คนทะเลนต้องเลือกเราเหรออันนี้เหมือนแคปชั่นหาเสียง คนธรรมดาที่เดินดินสวัสดีค่ะ มาหาไงจำได้มาหา <laughs> ไปติดตามเฟซพรประวิทย์ฤทธาฤทธาพรเทวาได้นะคะเป็นเพื่อนสมัยเรียนราชภัฏด้วยกันแล้วก็เขาก็ ไปโด่งดังอยู่ในเมืองเนาะเป็นที่รู้จัก ในหลายๆที่แล้วก็ช่วงนี้หาเสียงยังไงเพื่อนๆลองไปตามดูนะคะอยากมีน้องจริงเหรอ เพทายบอกว่าอยากได้น้องแม่แม่หนูอยากได้น้องแม่บอกไม่เอา แม่ไม่มีแล้วแม่ขี้เกียจเลี้ยง อ่านซะเต็มยศเลย <laughs> อ่านเต็มยศก็ให้เกียรติหน่อยจะได้เขาจะได้รู้ว่าเออคนนี้ใครคนนี้ใครมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนแบบมียศมีอะไรเราก็อยาก เออเพื่อนฉันเพื่อนฉันอะไรอย่างงี้ไง <laughs> เบนสวัสดี กินข้าวยังมามา <laughs> เพื่อนได้ดีเราก็แบบเออเนาะ อืม อืมอืมอืม แล้วรู้สึกว่าถ้า ถ้าในช่อง TikTok อะ มหาเนี่ยหรือคุณพรประวิทย์เนี่ยค่ะเหมือนเขาเป็นแบบ อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสอน เขียนลายเซ็นด้วยนะคะเพื่อนๆไปติดตามได้เลย มีความรู้มากมายหลากหลาย เนาะ ใช่ปะ <laughs> อะไรนะ ได้ไปในทีทีไหมคือ ทีทีคืออะไรคะ <laughs> TikTok เหรอ ไปอยู่ก็ไปกดหัวใจให้อยู่อร่อยไหมแกอร่อยจ้า พี่พี่ พี่พี่ไหนพี่กายพี่บายพี่กายเล่นคอมพี่บายนอน ดูดผ้า คนติดตามจะครบแสนละ ของ สวัสดีค่ะนับไม่ทันคิดถึงเพื่อนครับคิดถึงเพื่อนค่ะ พี่ๆไหนพี่ไก่พี่บายคิดถึงเพื่อนครับ มาเด้อจ้ะเพื่อนๆมูมูกัน มากินนำกันแซ่บๆผัดมาม่ามาม่านี่เป็นเมนูแบบเนาะสมัยก่อนเป็นเมนูที่
ภาพอยู่ ภาพอยู่ข้างบนนั้น
อืมภาพอยู่ข้างบนนั้น สมัยก่อนเป็นเมนูที่แบบ ถือว่าคนไม่มีตังกินทุกวันนี้ต้องมีตังถึงจะได้กินนะคะ มาม่ากับไข่แพง <laughs> ปลากระป๋องยี่สิบสี่บาทแม่เจ้า อืมกดหัวใจรัวๆ
อีกแล้วอ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้ก็กดหัวใจรัวๆตอนนี้ก็กดหัวใจรัวๆ
อืม
อืม
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เมื่อกี้ผู้ใดน้อนะฮักนะฮัก <laughs> เชื่อส้มๆอ๋ออภิญญาใช่ไหม ไม่เจอท่านยมท่านเด่นบ้าง ท่านตีเลย ท่านยมยังพอเห็นมี คุยในแชทกลุ่มเนาะ ท่านเด่นก็เหมือนกัน ส่วนท่านตีนี่หายเงียบไปเลยไม่รู้มีใครนั่น อภิญญา อะไรนะ ซื้ออย่างหือจำบ่ได้ <laughs> แต่รู้ว่าเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ไม่ใช่แค่เพื่อนใน Facebook นะ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันจริงๆด้วย อยากเล่นบิงโก เล่นอยู่เหรอ <laughs> เล่นอยู่เหรอบิงโก <laughs>
ไปลูกแป๊บไปบอกเพื่อนนั่ง
อือหือ ไปไหนคะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆมูมู ทั้งหลาย มากินนำกันมาม่ายี่เบิดแล้วล่ะ จานละห้าบาท ใบละ ใบละห้าบาท ข้าวเที่ยงไม่กินนะเนาะฝากเพื่อนลงไปซื้อ นั่งเล่นอยู่ในห้อง
แม่เป็นโก
ชวนกันแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเนาะโอ้เดี๋ยวนี้ไม่ใส่บอลเล่นเด้อ
แม่เป็นโกคืออะไร
<laughs>
แม่เป็นโกคืออะไร
หืม
แม่เป็นโกคือ
อืม บิงโกคือ เกม ที่ถือแผ่นกระดาษ เรียกตัวเลขลูก ถ้าเข้ามุมก็ชนะ เรียงเต็มแถวก็ชนะ
นี่คือ
เหงาจัง มาคุยกันถ้าเหงาอ่ะ อือหือ วันนี้แม่ชนะกินผักเยอะ <laughs>
มันไม่เดิม กินนั่นสักอันอ่ะ
แต่หนูชนะหนูกินข้าวไงใช่ไหม แม่ไม่ได้กินข้าว วันที่สี่ทุกคนอย่าลืมนะเบอร์อะไร <laughs> เป็นคนที่ปิดข่าวสารมากจริงๆ กาเบอร์มันยัง <laughs> เอาแท้ๆบอกค่อยดูข่าวดูสารอะไรเลยถ้าเพื่อนไม่ลงก็คือจะไม่เห็น ถ้าคนใกล้ตัวไม่ลงก็คือจะไม่รู้เรื่องถ้ารถโฆษณาเขาไม่ผ่านซอยบ้านก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเลือกตั้งกันวันไหนอะไรยังไง
อืม
สิบสี่นี้สิบสี่พฤษภาเนี่ยเหรอ
อืม
ถ้าไลฟ์ TikTok แชร์มานะครับเดี๋ยวไปช่วยเปิดช่อง เพิ่งไลฟ์ เมื่อวานสามสิบนาทีวันนี้ว่าจะไลฟ์แล้วก็ลืม หาไม่เจอเวลาจะเชิญเพื่อนเข้าไปช่วยอ่ะ เพราะว่าพยายามอยู่ตอนนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอยากมีรายได้หลายๆทางพร้อมกับสามารถเลี้ยงลูกได้ด้วยอยู่ที่บ้านได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะทำแล้วพยายามที่จะดันตัวเองเนาะก็เลยจากปกติอัดคลิปเฉยๆแล้วไปลง YouTube ก็เลยเปลี่ยนมา ไลฟ์สด
พ่อเมื่อกี้พ่อเป็น
แล้วไปตัดแล้วลงช่อง YouTube ดีกว่า
เมื่อกี้พ่อเป็น
ส่วน TikTok กำลังหัดไลฟ์แล้วไลฟ์ไม่เป็นไม่รู้ว่าต้องเล่นลูกเล่นยังไงทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยยังไงเวลาไลฟ์ถ้าเห็น เข้าไปส่องให้หน่อยนะคะ
แม่
คืนนี้จัดไปกะ เลือกพรรคกาเบอร์สามสิบสองเลอเลือกตามใจเธอ <laughs> โอเคเลือกตามใจแต่ต้องกาสามสิบสองใช่ไหม
เนี่ยฝนตก
<laughs> อะไรลูกอิ่มหรือยัง
ยัง
ลงไปไหนไม่ได้เข้าบ้าน
ก็ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีบ้านติดถนน
ตรงบ่อ ตรงไหนวะ
ยังไม่อิ่มเหรอ
บ่อเรือ ไม่เก็บรวม
เอาดีๆเป็นนายหน้า TikTok รายได้ดีนะเดี๋ยวช่วยแนะนำกันโอ้โหขอบคุณมากเลยอย่างน้อยก็ช่วยเพื่อนหน่อยนะเพื่อนลูกดก <laughs> โอ้โห เสียงรถผ่าน ยังไงแม่สายขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็
ขอไปด้วย
ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมและมาติดตามมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจมาคุยกันนะคะยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้แม่สายด้วยเนาะกับน้องๆนะคะทำเพื่อปากเพื่อท้องลูกทั้งหลายแหละทั้งช่อง YouTube TikTok Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวแค่นี้กันนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันอาจจะไปเจอใน TikTok นะคะบ๊ายบาย ลา